สวัสดีครับวันนี้ผมแนะนำท่านรู้จักกับพัดลม Skytube พัดลมเป่าผ้าหรือเรียกว่าพัดลมดูดซับนะครับพัดลมดูดซับรุ่นนี้นะครับขายดีมากนะครับสามารถออกแบบสกรีนโลโก้หน่วยงานตาสัญลักษณ์ของท่านเพื่อติดตั้งในตัวพัดลม Skytube ได้เลยนะครับออกแบบทั้งแบบ ภาพดิจิตอลนะครับภาพสื่อภาพพิมพ์นะที่เรามีในหน่วยงานโลโก้ตาสัญลักษณ์ทำได้หมดออกแบบจัดส่งทั่วประเทศครับ รุ่นนี้ใช้ดีขายดี มีนักธุรกิจท่านหนึ่งนะครับออกแบบพัดลมตัวนี้ไปติดตั้งเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับยานยนต์นะครับทำทั้งมอเตอร์ไซค์ทำทั้งรถยนต์โชว์รูมขนาดใหญ่เปิด สี่ห้า ร้านนะครับในตัวเมืองในจังหวัดเขาครับร้านเขาเป็นร้านหนึ่งที่สั่งพัดลมตัวนี้เข้ามาคนผ่านไปมาสะดุดตาสะดุดใจทำให้ยอดขายของเขาใน สี่ห้า ร้านที่เปิดติดกันนะฮะยอดก็พุ่งขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลองใช้ดูครับพัดลมดูดซับพัดลมเรียกซับรุ่นนี้ใช้ดีนะและมีประสิทธิภาพสูงขนาดไหนอยากให้ทดลองดูครับติดต่อได้ที่ทีมงานเราได้เลยครับออกแบบดีไซน์ให้ทุกรูปแบบนะครับในการจัดทำพัดลม Skytube เป่าผ้าพัดลมดูดซับพัดลมเรียกซับนะฮะขอให้ท่านกิจการค้าขายเจริญรุ่งเรืองเฮงๆรวยๆขึ้นไปนะครับปังๆนะครับ <laughs>